สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 24 ตุลาคมนะครับ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลหน้า YouTube เมื่อวานนะครับ ที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับ นี่ครับชาเก้ พบ ดินาโม เดนเดส สูงแรก 1 ลูกนะครับบิ๊กจอร์สให้ไปเมื่อวานหน้า YouTube ยกนะครับ 1-0 นะครับครึ่งแรก และอีกบินหนึ่งนะครับ หน้า Facebook ของบิ๊กจอร์สนะครับ นี่ครับ ทอนเดล่า พบปอโต้สูงแรก 1 ลูกนะครับ จบที่ นี่ครับทอนเดล่า จบที่ 1-2 ครับ 3 เม็ดนะครับ กินเต็มนะครับคู่นี้ และสรุปผลบอลในกลุ่ม VP ของ Big George นะครับ นี่ครับ กลุ่ม VP Big George บินแรกนะครับ ให้ตอน 3:15 นะครับ นี่ครับ 3:15 ดูค่าปาร์คนะครับ สูงแรกนะครับ จบที่ 0-1 นะครับ 1 เม็ดนะครับบิ๊กจอร์จย้ำไปครึ่งเม็ดแล้วก็ครึ่งครบลูกไปนะครับ 2 บินนี้กินเต็มนะครับ บินนี้ยกนะครับ และ คู่ที่ 2 ของกลุ่ม VP นะครับ ให้ตอน 16:15 นะครับ FK ทิปลิเซ่นะครับ ค่อนข้างที่ออกเสียงยากนะครับ สาธารณรัฐเช็กครับบอลเช็ก บิ๊กจอร์จให้สูงแรก 1 ลูกและครึ่งครบลูกไปนะครับ จบที่ 2 เม็ดนะครับ ครึ่งแรกกินเต็มทั้งคู่นะครับ บินที่ 3 ครับ FC สลุสเป็นบอล เบลารุสนะครับ ออกเสียงยากหน่อยนะครับ สูงแรกเหมือนเดิมครับบิ๊กจอร์จเน้นสูงแรกนะครับ สูงแรกครึ่งแรกนะครับบิ๊กจอร์จ กดไปที่ 0.5 ถึง 1 นะครับ ครึ่งครบลูกและ 1 เม็ดนะครับ จบที่ 1-0 ครับ กินครึ่ง และอีกบินหนึ่งยกนะครับ บินที่ 4 นะครับ FK Jeff ออกเสียงยากจริงๆนะครับบอลนอร์เวย์นะครับ บิ๊กจอร์จสูงแรก 1 ลูกและครึ่งครบลูกนะครับ จบที่ 2 เม็ดนะครับ นาทีที่ 42 เรียบร้อยครับ กินเต็มนะครับ และนี่ครับบิน VP ในกลุ่ม VP ของ Big George นะครับ ก่อน Big George นอนนะครับ Big George ให้ไปตอน 3:54 นะครับ กินไป 3 คู่นะครับ ยก 1 คู่นะครับ 4 คู่นี้นะครับ บิน VP ของ Big George นะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ วันนี้ Big George มีบอลเด็ดเด็ดๆเลยนะครับ 1 คู่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นี่เลยครับการโชเซเรบีอิตาลีนะครับ คู่ระหว่างสปอร์อันดับ 15 นะครับ พบโคโม่นะครับ อันดับ 16 นะครับ คู่นี้เตะกันเวลา 01:30 น.นะครับ มาดูเหตุผลของบิ๊กจอร์จกันนะครับ นี่ครับ เอาเป็นเจ้าบ้านก่อนครับสปอร์10 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 นะครับ มีสูงแรกทั้งหมด 9 เกม มี 1 เกมครับที่ เสมอ 0-0 นะครับ เรามาดูทีมเยือนนะครับ นี่ครับ โคโม่ครับ 10 นัด หลังสุดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 นะครับ มีสูงแรกทั้งหมด 6 เกมครับ มี 4 เกมครับที่เสมอ 0-0 คู่นี้นะครับ อยู่อันดับที่ 8 นะครับ มี 9 คะแนน เท่ากันนะครับ ฟันธงครับ ต้องดิ้นแล้วครับ คู่นี้ฟันธงนะครับบิ๊กจอร์จเลือกกดสูงแรกในราคา 0.75 นะครับ ครึ่งควบลูกนะครับ คู่นี้ โอกาสครึ่งแรกมีสกอร์เป็นไปได้สูงนะครับ และ ที่สำคัญนะครับนี่ครับบิ๊กจอร์จขอแนะนำเว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นนะครับ ยูฟ่าโมฟันครับ เว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นทุกวันอยู่ เว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นบอลอยู่ทุกวันนะครับ ต้องขออภัยวันนี้ลิ้นพันกันเลยนะครับ นี่ครับ เพราะเขามีราคาน้ำที่แพงกว่าเว็บอื่นนะครับ สังเกตดูนะครับ ราคาน้ำที่แพงกว่าเว็บอื่น 2-3% นะครับนี่ครับ และอีกเว็บหนึ่งนะครับ ที่บิ๊กจอร์จเล่นบาคาร่านะครับ เล่นเกมนะครับ ต้องนี่เลยครับ AMB นะครับ นี่ครับ มีทุกอย่างครับ ไลฟ์สดคาสิโนนะครับ เกมสล็อตนี่ครับ เกมไพ่ หวยรัฐบาล หวยปิงปองโป๊กเกอร์อยู่นี้หมดแล้วครับ มีทุกอย่างครับ AMB นะครับสองเว็บนี้มีโปรนะครับ ฝากแรก 150 แถมฟรี 50 บาท และโปรคืนยอดเสีย 5% นะครับ สนใจแอดไลน์หาบิ๊กจอร์ดนะครับ และที่สำคัญเลยครับ วันนี้บิ๊กจอร์ดขอแนะนำทีเด็ดของบิ๊กจอร์ดเลยนะครับ นี่ครับกลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์ดนะครับ ที่บิ๊กจอร์ดให้บอลสดกดบอลสดกดบอล VIP ไปเมื่อกี้เนี่ยครับ นี่กลุ่มนี้ครับ เห็นไหมครับ พูดคุยกันตลอดครับตี 4ยังคุยกันอยู่เลยครับ ให้บอลสดกันนะครับ บอลสดบอล VIP กันครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ Big j o s เนี่ยครับ แอดไลน์มาครับไลน์ Big j o s ก็นี่ครับ JOSS_88 นะครับ ไลน์ส่วนตัว Big j o s นะครับ แอดไลน์มาครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับ เดี๋ยว Big j o s ดึงเข้ากลุ่มนะครับ สำหรับวันนี้ Big j o s ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ Big j o s ด้วยนะครับ สวัสดีครับ